สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ ค่ะชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เตรียมเฮกันได้เลยนะคะสำหรับเดือนกันยายนนี้ ประเทศไทยนะคะได้เสนอเมืองโบราณอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นมรดกโลก UNESCO แล้ว และขณะนี้นะคะได้รับบรรจุอยู่ในบัญชีเบื้องต้น ขององค์การศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ มานานเกือบ สิบ ปีแล้ว และผู้แทน UNESCO นะคะ ได้ลงพื้นที่ประเมินศักยภาพความพร้อมทุกด้าน ขณะที่เอกสารการขึ้นทะเบียนทั้งหมดนะคะ ได้รับการประเมินและผ่านการตรวจสอบสำหรับอนุมัติขั้นสุดท้ายแล้ว และการนำคณะทูตมาเยี่ยมชมการดำเนินงานของประเทศไทยนะคะ คาดหวังว่าจะได้รับข่าวดี ในการพิจารณาให้ประเทศไทยจะได้รับขึ้นทะเบียน เมืองโบราณศรีเทพเป็นมรดกโลกแห่งใหม่ ในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลก สมัยสามัญครั้งที่ สี่สิบห้า ระหว่างวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบห้า กันยายนนี้ ณ กรุงริยาด ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ทางการไทยนะคะได้เชิญคณะทูตานุทูต เจ็ด ประเทศสมาชิกได้แก่ อาร์เจนตินา เบลเยียม อียิปต์ อินเดีย อิตาลี เม็กซิโก และไนจีเรีย เยี่ยมชมสถานที่แสดงถึงความพร้อมของประเทศไทย ตามคำแนะนำของกระทรวงการต่างประเทศ ถือเป็นโอกาสสำคัญที่จะขอเสียงสนับสนุนการขึ้นทะเบียนของประเทศไทย เราไปฟังความคิดเห็นของคนไทยดูบ้างนะคะ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างไร มาเริ่มที่ท่านแรกเลยนะคะ โดยท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ในฐานะคนเพชรบูรณ์ รู้สึกยินดีมากๆ ประวัติศาสตร์เมืองศรีเทพ ร่ำเรียนมากันตั้งแต่เด็กๆ ขอให้ความฝันเป็นจริงเถอะค่ะ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ เป็นสถานที่ที่ชื่อเหมาะสมและเพราะมากๆ เมืองศรีเทพ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับชาวเพชรบูรณ์ด้วยครับ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ ตรงจุดไหนๆในประเทศไทย ขอให้กรมศิลปากร หรือกรมวัฒนธรรมเร่งบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วช่วยกันทำให้กลับมาสวยงามเหมือนครั้งที่รุ่งเรือง วัดวาอาราม สถานที่สำคัญต่างๆ เมื่อถูกแสงพระอาทิตย์กระทบทำให้ทั้งประเทศเป็นสีทอง ดุจเมืองในวิมานสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ผู้คนจะพากันหลงไหลมาเยี่ยมชมประเทศไทยของเราโดยไม่ขาดสาย จากปากต่อปากก็จะตรงกับที่มีคำทำนายไว้ว่า ไทยเราจะอยู่ในยุคศรีวิไล มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ รู้สึกดีใจปลื้มใจมาก วันหลังต้องไปชมแบบเฉพาะเจาะจงซะแล้วสุดยอดค่ะ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ เราคนศรีเทพรู้สึกภูมิใจมากๆ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ เมืองไทยมีเมืองโบราณเยอะ แต่ที่ผมเพิ่งไปมา มีแค่สามแห่ง สุโขทัย อยุธยา และศรีเทพ เหมาะสมครับ น่าจะได้ตั้งนานแล้ว เป็นเมืองโบราณที่มีเมืองนอกเมืองใน เป็นอาณาเขต ให้จินตนาการย้อนถึงอดีตได้ ชอบครับศรีเทพ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านสุดท้ายเลยนะคะ โดยท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ถ้าเขมรรู้คงอกแตกตาย เดี๋ยวก็มาโชว์โง่ หาว่าเป็นของบรรพบุรุษมัน แต่โดนไทยแย่งไปอีก ค่ะและนี่ก็เป็นข้อมูลบางส่วนและความคิดเห็นของคนไทยบางส่วนนะคะ ที่แอดได้หยิบยกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ